สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนรัชประภานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ซึ่งหลายคนกล่าวกันว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สันเขื่อน ตอนนี้ก็เวลาสัก 2:30นะครับเมื่อหลายวันก่อนเราอยู่ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์แล้วก็ 2:30เราจะเห็นว่า มี ปริมาณเมฆนะฮะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ฝนเนี่ยโปรยมาด้านโน้นของวิดีโอนะฮะ ส่วนด้านขวามือนี่ก็จะเป็นทิวของภูเขาที่สวยสะอาดนะฮะโล่งเคลียร์เลย ด้านซ้ายของครึ่งภาพวิดีโอจะเห็นว่าเมฆลงมา แปลกมากฮะด้านนี้ฮะเมฆลงมา เป็นฝนนะฮะเป็นปริมาณฝนที่โรยลงมานะฮะ แต่ด้านนู้นไม่มีครับ โอ้โหสวยมาก ด้านนู้นไม่มีเลย แปลกดีนะฮะก็ น้ำใสมากนะครับ แล้วก็เขื่อนน่าจะด้านนี้ตรงที่เรายืนนี่เหมือนจะมีขนาดเล็กกว่าเขื่อนภูมิพลนะฮะ ก็ สวยครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเราต้องไปภูเก็ตต่อนะฮะไปถ่ายวิดีโอก็อีก200 โลได้ไหมจากนี้ไปนะฮะ ก็ลาท่านผู้ชมไปเลยครับ อ้วนเราไปภูเก็ต โอเค กลับมาตรงนี้มั่งเลย อ้วนมาถ่ายแพนกล้องมาด้านนี้เลยอ้วนด้านหลังนี่เดินมาอ้วน ด้านหลังเขื่อน ส่วนนี้มันแค่เป็นส่วนที่เล็กมั้งน่าจะมีส่วนที่ใหญ่กว่านี้ด้านนู้น มีถนนวิ่งด้วยตรงนั้น น่าจะเป็นส่วนหลังเขื่อนด้านหน้าเขื่อนที่เล็ก ผมมีด้านอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า มันจะต้องเป็นท่อลงหรือเปล่า นะ ก็กุ้ยหลินเมืองไทยเขื่อนรัชประภาครับโอเค ลาไปก่อนครับท่านผู้ชม ภูเก็ตนะ ไม่ต้องถ่ายตูดนะถ่ายให้เขา